หากท่านได้ยินเสียงน้ำโขงยามค่ำคืน เคยสงสัยไหมว่า ใต้ผืนน้ำนั้น ซ่อนอะไรเอาไว้เบื้องลึกของแม่น้ำสายนี้ มิได้เป็นเพียงแหล่งชีวิตของชาวบ้าน หากแต่เป็นประตูสู่เมืองบาดาล อาณาจักรของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แม่น้ำโขง ในภาษาบาลีเรียกว่า แม่โขง เป็นสายธารศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับภพภูมินาค ในตำนานกล่าวว่า ใต้ลำน้ำนี้มีทางเชื่อมไปยังนครนาคิน เมืองหลวงแห่งพญานาคที่ปกครองโดยพญาศรีสุทโธและพญานาคชั้นสูง และในเงามืดของเกลียวคลื่น ยังมีเส้นทางลับที่มีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะมองเห็น หนึ่งในผู้ปกครองลุ่มน้ำสายนี้ก็คือพญานาคแห่งโขงใต้ หรือในบางตำราลับ เรียกว่าองค์นาคาวโรธ ท่านมีเศียรจำนวนห้าเศียร ลำตัวยาวดั่งเรือมังกรสีเกล็ด เขียวอมทอง เปล่งแสง เมื่อจันทร์เต็มดวงในยามค่ำคืน หากผู้ใดโชคดีได้ยินเสียงน้ำปั่นวน แสดงว่าองค์นาคากำลังลอยผ่านใต้ลำน้ำ แต่รู้หรือไม่ว่าในช่วงหนึ่งของปี ท่านจะเปิดประตูบาดาลสู่โลกมนุษย์ และนั่นก็คือ วันออกพรรษาที่มีปรากฏการณ์แสงประหลาด บั้งไฟพญานาค ลูกไฟสีแดง ลอยจากแม่น้ำโขงขึ้นสู่ฟ้า ไม่มีควัน ไม่มีเสียง ไม่มีเชื้อเพลิง วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้แน่ชัด แต่คนลุ่มน้ำโขงเชื่อว่านั่นคือการถวายพุทธบูชาจากพญานาคแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตมีตำนานพระธุดงค์องค์หนึ่ง เดินธุดงค์ริมโขงคืนหนึ่ง ได้ยินเสียงเพลงจากใต้น้ำ เสียงดุจขับร้องแบบพราหมณ์ ท่านหลับตาภาวนา แล้วเห็นวิหารใต้น้ำงดงามสุดประมาณ ประตูทองคำถูกเปิดออก มีองค์พญานาคองค์ใหญ่ต้อนรับและกล่าวว่า ที่นี่คือหนึ่งในเจ็ดนครนาคิน ภารกิจของเราคือการปกป้องธรรมะและช่วยมนุษย์ผู้ศรัทธา เรื่องเล่านี้ไม่ได้มีแค่ในฝั่งไทย แต่ยังปรากฏในฝั่งลาว เวียดนาม กัมพูชา ซึ่งแม่น้ำโขงไหลผ่าน ล้วนมีศาลพญานาค ศิลาจารึก และเครื่องบูชาที่ชาวบ้านเชื่อว่า ท่านยังอยู่ เพียงแต่เราต้องรู้จักฟังให้มากพอ บางที ในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณยืนริมฝั่งแม่น้ำ แล้วหลับตา ฟังเสียงคลื่น บางทีเสียงกระซิบขององค์นาคอาจกำลังเรียกคุณอยู่ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเปิดใจเข้าสู่โลกของพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง